ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม WangZiJao เนาะเป็นยังไงกันบ้างครับอากาศร้อนกันไหมเอ่ยทุกคนก็ประเทศไทยอะเนาะช่วงนี้ร้อนมากเลยทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับระวังเป็น heat stroke กันด้วยนะส่วนในวันนี้ก็ผมจะมาพาทุกคนสร้างบ้าน modern ริมทะเลสาบกันอีกแล้วนะครับก็จะเป็นบ้าน modern หลังเล็กๆริมทะเลสาบเนาะก็จะผม generate map ออกมาแล้วก็เจอทะเลสาบเล็กๆอยู่หน้าผมนี่นะผมก็เลยคิดว่าจะมาสร้างบ้าน modern ริมทะเลสาบเอาไว้ให้ทุกคนดูกันครับไปรับชมคลิปเนี่ยถ้าคนมือว่างก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะก็ถ้าคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ทุกคนหาทำเลที่ตั้งสวยๆนะในการที่เราจะสร้างบ้านกันนะฮะแล้วผมก็นี่แหละทำเลที่ตั้งของผมริมทะเลสาบก็จะเตรียมของของก็จะมีประมาณนี้ก็มีไม้ spruce แล้วก็บล็อกคอนกรีตต่างๆคอนกรีตก็จะมีบล็อกคอนกรีตสีขาวบล็อกคอนกรีตสีเทาแล้วก็ คอสก็เป็นเอา smooth quartz stair นะ smooth quartz stair แล้วก็เป็นไม้ birch ละกันแล้วก็กระจกบล็อกกระจกบล็อกกระจกเอ้ยบล็อกกระจกมีไหนเฮ้ยฮัลโหลเอาแผ่นกระจกมาก่อนก็ได้นะต้องได้ใช้อยู่ฮัลโหลนี่ไง glass ไม่เจอได้ไงก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนวางบล็อกไม้เนี่ยจะเป็นบล็อกไม้อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนจะสะดวกหาเลยถ้าคนเล่นเอาชีวิตรอดเนาะก็วางไป6บล็อก1 2 3 4 4 5 6เอ้ยผมพูดผิดฮะต้อง7บล็อกฮะอีกบล็อกหนึ่ง7นี่แล้วก็วางสูงขึ้นอีก3บล็อก1 2 3นี่ วางสลับฟันปลาอย่างนี้เลยนะฮะทุกคนก็ดูไว้นะนี่จะวางสลับฟันปลาไว้แบบนี้แล้วก็วางปิดตรงนี้มาเลยนะนี่วางแบบนี้เลยก็จะได้เป็นแบบช่องสลับฟันปลาแบบนี้แล้วก็วางด้านบนอีกบล็อกนึงนะฮะ ฮะได้เป็นประมาณนี้ต่อไปก็ใช้บล็อกคอนกรีตสีขาววางเยื้องๆกับมุมนี้นะฮะบล็อกไม้อยู่ตรงนี้เนาะวางไป3บล็อก1 2 3ด้านหลังด้วยนะฮะเยื้องๆเหมือนกันเลย1 2 3นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ก็วางสูงขึ้นไป วางสูงขึ้นไปให้ต่ำกว่าบล็อกไม้นี่บล็อกหนึ่งนะฮะด้านหลังด้วย แล้วก็วางเชื่อมกันเลยนะแบบนี้ แบบนี้ วางเชื่อมแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็บล็อกคอนกรีตสีดำวางตรงนี้นะฮะเยื้องตรงนี้อีกแล้ว1 1 2 3 4 5เอาให้สูงเท่ากับบล็อกไม้บล็อกนี้เลยนะแล้วก็ด้านหลังด้วย1 2 3 4 5แบบนี้แล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะ ฮะตรงนี้ด้วย แล้วก็วางบล็อกคอนกรีตสีขาวเนี่ยสูง ให้สูงเท่ากับไอ้สีขาวๆตรงนี้เลยนะฮะตรงบ้านนี้เนาะระวังตรงนี้ ก็ได้เป็นลักษณะหน้าตาที่เป็นประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็จะวางเยื้องออกมาอีก2บล็อกนะเพื่อจะทำเป็นทางเข้าเนาะแบบนี้ ก็ได้เป็นประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็วางเป็นคอสกับหัวเข้าไปตรงนี้ด้วยนะ ก็ได้เป็นประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็วางบล็อกนี้ติดหลังไว้ด้วยแล้วก็วางเพิ่มอีก1บล็อกฮะแล้วก็วางต่อยาวมาแบบนี้เลย นี่ก็ได้เป็นประมาณนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็วางเยื้องมาอีก1บล็อกแล้วก็วางมาแบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้ต่อให้เป็นแบบนี้เลยลักษณะหน้าตามันก็จะออกเป็นเหลี่ยมๆแปลกๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อกันก็คือเอาบล็อกคอนกรีตสีดำ วางตรงนี้ วางเยื้องออกมาบล็อกหนึ่งนะนี่ก็จะได้เป็นบล็อกหนึ่งนะใช่ไหมแล้วเราก็วางเข้าไปอุ้ยต้นไม้ต้นนี้บังไม่ได้โลทิ้ง ฮะ แล้วก็วางไป เอา เอามาเชื่อมกับบล็อกนี้เลยนะฮะนี่แบบนี้แล้วก็ถมหลังคาตรงนี้ไปเลยนะฮะ ถมไปเลย อ๋อตรงนี้มันติดบล็อกสีขาวใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเว้นไว้สักประมาณ2ช่องนะครับเพื่อเดี๋ยวเราจะเอาบล็อกกระจกมาใส่เนาะ ก็ นี่วางให้มันเป็นแบบขั้นๆซี่ๆฟันปลาแบบนี้นะก็จะได้เอาบล็อกกระจกมาใส่ก็จะมีแสงเพิ่มเข้ามาทำให้บ้านเราดูสว่างมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วต่อไปก็เอาเป็น slab บล็อกคอดีกว่าคอร์คอ smooth ก็จะวางต่อจาก บล็อกคอนกรีตตรงนี้เลยนะวางอ๋อไม่ใช่นี้ดิ วางให้มันอยู่เหนือบล็อกคอนี้บล็อกหนึ่งเนาะวางแบบนี้ล้อมไปเว้นมา1บล็อกนะก็ตรงนี้มันจะเป็นรูเนาะถ้าทุกคนทำถูกต้องนะตรงนี้จะเป็นรูก็คือวางมาจากตรงนี้5บล็อก1 2 3 4 5นี่ครบ5บล็อกพอดีแล้วก็วาง มาแบบนี้แล้วก็มาเชื่อมกับด้านหลังตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็ปูด้วยบล็อก slab เลยมาอีกบล็อกหนึ่งดีกว่า เพื่อให้มันเท่ากับบล็อกอันนี้ด้านหลังนะแล้วตรงนี้เราก็จะปูบล็อก slab เข้าไป slab คอร์สนะ อุ้ยเมาส์ผมหลอนอะไรไม่รู้แล้วก็ปูตรงนี้เลยนะปูมาแบบนี้ แล้วก็ปูเข้ามา นี่หัวนี้บล็อกหนึ่งนี่บล็อกหนึ่งแล้วก็ปูกระจกแปะไปนะฮะ กระจกก็จะวางได้4บล็อกพอดีแล้วตรงนี้เราก็จะวางเป็น แบบเอา แบบนี้ อ่ะฮะ ได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมเมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะมาวางกระจกหน้าบ้าน นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านเนาะตรงนี้ด้วยนะ ไล่วางให้หมดเลย ด้านหลังด้วย เป็นประมาณนี้ ส่วนด้านข้างอาจจะใส่เป็นกระจกสีก็ได้นะเพื่อแบบมันไม่ให้มันซ้ำกันเกินไปเนาะอาจจะใช้เป็นออกสีดำๆมืดๆหน่อย มันก็เป็นเกรย์นะทำไมมันออกสีม่วงๆเนี่ยทุกคน ถ้าคนเห็นมันออกเป็นสีม่วงๆทุกคนก็คอมเมนต์ผมมาบอกได้นะว่าเป็นสีม่วงนะพี่แต่แบบชื่อมันบอกเป็นสีเทาเนาะทำไมผมเห็นเป็นสีนี้ก็ไม่รู้ต่อไปก็ ได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะฮะมันจะได้ดูเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อยเนาะ วางต่อแค่แบบนี้ก็พอ นะตรงนี้อีก3บล็อก นี่ตรงเนี้ยผมวางผิดที่จริงมันต้องวางตรงบล็อกนี้นะฮะ วางใหม่ก็ได้ วางขึ้นมาแบบนี้ วางให้มันมาถึงเจ้าบล็อกคอนกรีตสีเทานี้เลยนะฮะแล้วก็วางเลยมาบล็อกหนึ่งเนาะแล้วก็ วางมาแบบนี้เลย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ละใช่ละ ฮะก็จะได้เป็นลักษณะหน้าตาที่เป็นประมาณนี้ส่วนตรงนี้มันถ้ามันดูเป็นบล็อกกันแล้วใช่ไหมก็อาจจะวางเป็นบันไดกับหัวเพื่อเพิ่มมิติให้กับอันนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าผมวางเป็นบันไดกับหัวจะสวยไหมเอ่ย โอ้ ผมว่าวางเป็นบันไดกับหัวก็สวยนะแก้จากสลับเป็นบันไดกับหัวเนาะ ก็สวยดีนะถ้าเป็นบันไดกับหัว นี่หรอนี่เป็นบล็อกอะไรเอ่ยนี่เป็นบล็อกคอนกรีต วางเป็น slab ไปแล้วกันได้เป็นประมาณนี้นะ ฮะพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็อาจจะวางเป็นบล็อกใบไม้ก็ได้เพื่อตกแต่งเนาะ ไม่สวยบล็อก jungle เป็นบล็อกไม้โอ๊กแล้วกัน ส่วนด้านล่างมันเป็นพื้นลอยใช่ไหมผมไม่รู้ว่าจะวาง end rod ได้ไหมนะเดี๋ยวผมจะลองวางดูเนาะมันก็จะได้แบบดูสว่าง สว่างด้วยวางไม่ได้แฮะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ถ้ามันวางไม่ได้ก็ วางเป็นบล็อก slab ทับก็ได้ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็แบบนี้แค่นี้ก็พอละแล้วก็วางตรงนี้แปะปิดไปแบบนี้มันจะได้แบบ ไม่ต้องเห็นใบไม้ออกมาเนาะเอ้ยไม่ต้องเห็นต้นไม้ออกมาเนาะมันก็จะดูเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งด้านในบ้านกันนะส่วนตรงนี้ก็ แปะเป็นกระจกเข้าไป แล้วก็วางเป็นบล็อกใบไม้เพื่อตกแต่ง แล้วก็ลองใส่ end rod เข้าไปดูว่ามันจะสวยไหม ไม่สวยช่างมันเอาไว้แบบนี้แหละดีละถ้าดูจากภายนอกก็จะเห็นแบบมีสีเขียวตัดออกมานะก็เป็นแบบพวกใบไม้อะไรแบบนี้นะแล้วก็เราก็จะไปปูพื้นด้านในบ้านกันประตูผมก็จะใช้ประตูของไม้ dark oak นะเพราะว่าผมชอบมากเลยประตูไม้ dark oak อะสีมันสวยมากเลย ฮะ ไปวางประตูจากด้านในมาแบบนี้นะ เป็นแบบนี้แล้วก็บล็อกไม้ birch เนี่ยปูพื้นไปเลย คนจะใช้เป็นบล็อกไม้อะไรก็ได้นะฮะแต่ผมใช้เป็นบล็อกไม้ birch เนาะ แต่ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าพื้นที่ของบ้านหลังเนี้ยมันน้อยมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นบ้าน modern ที่แบบ ใช้งบประมาณที่น้อยที่สุดเนาะ ไม่ใช่งบประมาณที่น้อยที่สุดอะเพราะว่ามันแบบเป็นบ้าน modern ที่แบบหลังเล็กหลังเล็กมากนะสำหรับผมอะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะห้องนอนเดี๋ยวผมก็เตรียมของตกแต่งกันแป๊บนึงอ่ะของตกแต่งห้องเราก็จะมีประมาณนี้นะก็วางเตียงไว้ประมาณแบบนี้ ตู้หนังสือไว้ด้านบน ก็จะได้เป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้ก็จะมีตู้หนังสืออยู่ด้านบนเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องครัวแล้วกันก็จะใช้เป็น บันไดบล็อกคอร์สนะสมมติคอร์สกั้นห้องไว้นะฮะ เราก็ต้องเข้าใจนะว่าแบบพื้นที่บ้านมีจำกัดอะคอนกรีต โอเคพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ตรงนี้จะวางเป็นสแลบเนาะเอาไว้กั้นห้องไว้แบบนี้นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่ผมต้องมาอยู่ตรงนี้ก็วางแบบแล้วก็กั้นห้องไว้แบบนี้ ก็วางผิดอีก ก็ได้เป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็จะกั้นห้องไว้ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ในการทำเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็ แบบนี้ แล้วก็มีอยู่2ห้องเนาะห้องของเราอ่ะก็เราก็ไปตกแต่งห้องนอนของเรากันต่อก็จะแปะ ตะเกียงไว้ฝั่งนี้ละกันแปะตะเกียง ตรงนี้ก็ทำเป็นต้นไม้ตกแต่งห้องไปเนาะ เป็นแท่งโคมไฟแล้วกันไม้โอ๊ก ประมาณนี้ในส่วนตรงนี้ก็จะวางเป็นพวกอะไรดีนี้ก็ตรงนี้เอาวางเป็นนี้แล้วกันที่เก็บของก็คือแลนมันคือ barrel ใช่ไหมเอา barrel มาไว้แบบนี้ นี่ ก็ได้เป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็เก็บของได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเล็กๆก็จะมีแบบ โต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆของเรานะฮะโต๊ะไว้แบบไว้นั่งดูอะไรก็ได้เป็นโต๊ะเล็กๆนะมันอาจจะแคบนิดหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่าผมก็น่าจะใช้แบบพื้นที่ได้แบบประหยัดแล้วก็ใช้ได้แบบยังไงอ่ะใช้ได้แบบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะมันก็ใช้ได้แบบสมเหตุสมผลนะเพราะว่าพื้นที่บ้านมันก็เล็กตามขนาดที่ผมสร้างเนาะอาจจะแปะรูปไปก็ได้เป็นรูปดอกไม้นี้แล้วกัน เอา ผมจะไม่เอาผมจะเอาไว้ตรงนี้อ่ะตรงนี้แล้วกันไว้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะนี่ก็เป็นห้องนอนแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปในส่วนของห้องครัวกันนะฮะก็จะมีนี่เนาะ furnace โต๊ะครับ slab มีไหนเอ่ย slab เปล่านี่ slab แล้วก็ที่ปรุงยา อันนี้เห็นเปล่าโอ้โหถ้าเรา renovate บ้านดีๆมันก็จะใช้แบบพื้นที่ได้เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็เอา ไว้ตรงนี้ ดูไม่ดีเลย ก็ slab แปะไว้ด้านใต้ ก็จะได้ดูเหมือนแบบเป็นที่เก็บของเราละส่วนของตรงนี้ก็แปะได้อีก2อัน ก็ได้เป็นประมาณนี้ก็ดูเหมือนเป็นห้องเก็บของแล้วนะเราจะตกแต่งอะไรเพิ่มอีกดีมันควรมีอะไรอีกตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้เอาเป็นแบบพวกเครื่องตัดของตัดหินแล้วกันนี่ anvil สิใช่ลืมได้ไง anvil ต้องมีแล้วก็เป็นพวกเครื่องทำอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ตัดหินเหรอ อ้าวไม่มาอันนี้ มันก็จะปิดตรงนี้ใช่ไหม อ่ะตรงนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็แปะเป็น barrier เหมือนเดิมก็ได้ถ้าคนถนัดแต่ก็ต้องมาเปิดเอานะเพราะว่ามันก็จะไม่เห็นตรงฝั่งนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เปิดตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ตัดหินเก็บไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องเก็บของแบ barrier ต่างๆเปิดเข้ามาก็ตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็นแต่งก็เค้กมาตกแต่งก็ได้วางไว้ นี้ก่อนหนึ่ง นี้ก็อาจจะเป็น ที่เรียนหนังสือมันอยู่ไหนอะ <coughs> แล้วเนี่ยเลคเชอร์มันชื่ออะไรเนี่ยเนี่ยแหละชั้นหนังสือก็ วางเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ก็ได้แล้วนะ ก็ได้เป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องนอนทางมันอาจจะแคบนิดหน่อยนะส่วนต้นไม้ตรงนี้มันอาจจะรกก็ทุบทิ้งไปแล้วกันสำหรับผมมันก็ดูรกๆไปก่อนเนาะทิ้งเพราะว่าพื้นที่บ้านเราก็มีจำกัดโอเคตรงนี้ก็เป็นที่อ่านหนังสือ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเข้ามาในบ้านอาจจะแปะแล้ว end rod ไว้ก็ได้นะฮะอาจจะแปะในลักษณะที่เป็นประมาณนี้เอาแล้วกัน นี่ก็จะเป็น end rod หน้าตาแบบนี้เลยฮะเดี๋ยวก่อนจากกันเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรับชม insert สวยๆจากบ้านหลังนี้กันนะว่ามันเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านโมเดิร์นกลางทะเลสาบเล็กๆของเราเนาะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่องเรามีบริการเติมเกม WangZiJao ช็อปทุกคนก็สามารถไปเติมเกมได้เลยนะมีเกมหลายแพลตฟอร์มทั้งบน PC และมือถือนะครับก็จะมีแอดมินน่ารักน่ารักคอยตอบแชท24 ชั่วโมงก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยใกล้จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมทุกคนก็ไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับระวังอุบัติเหตุกันด้วยก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ